รับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเอา ผมจะพาคุณผู้ชม ไปงานนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ แม่งวิ่งกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยวันนี้วิดีโอนี้งานนี้ต้องเสร็จกับคุณผู้ชมครับ จริงปะเนี่ยอ่ะมันจะเสร็จได้ปะเนี่ยไหนดูดิ อ๋อ 68% เหลือจะเชื่อโอ้โหมันจะเสร็จยังไงเนี่ย 68% อ่ะเอาก็อย่างว่าแล้วเนาะก็ เอาลองมา ขุดลองมาตักดูนะครับผม นะคุณผู้ชมมันนานจัดเลย <laughs> คือผมบอกตรงๆนะประมาณ20หรือ30นาทีนะไอตัวเนี้ยน่าจะ20นาทีแหละถ้า จะตักให้หมดเลยนะ ครับผมก็เดี๋ยวเอารถคันนี้มาเลยแล้วกันเนาะ เอางี้เอาดั้มเหมืองมาดั้มเหมืองไอ้อันนี้มา ดั้มเหมืองซานี่เนาะคุณผู้ชมนะมันจะได้ดูแปลกๆครับผม มีเสียงร้องอ้าวด้วย แต้วแดดเอาแล้วก็เกี่ยวครับมาครับผม <coughs> เดี๋ยวเราจะถอยลงไปเลยแล้วกันนะผม มาดูกันว่าดั้มเหมืองซาหนีซานี่เนี่ย จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วครับผมลงไปแล้วครับผมนะครับคุณผู้ชมครับ ถอยมาครับถอยมาโหล้อมันใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมครับใหญ่จริงๆครับผม ใหญ่จริงไม่ติงนังครับผมอุ้ยไม่ติงหนังนะอุ้ยติงนังครับผม ฮะ ผมยังไม่เห็นมาติดอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมยังไม่เห็นมันติดอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้แม่งกากชิบหายนะ ถอยเดินหน้ามาโอ้โห โอ้โหพี่ก็แบบจะกากเกินมึงก็แบบพื้นดินแบบเอียงนิดเดียวก็ไม่ได้อะมันคือแบบ โอ้ คือแบบพี่ก็เกินไปแต่บางทีนะเนาะโอ้ คือแบบพื้นดินเนี่ยเอียงนิดเดียวไม่ได้นะรถติดแล้วนะครับผม อะไรของพี่แกวะเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกวะเนี่ย ว่ากันไปครับว่ากันไป เอาละครับผม จัวครับจัวจัวครับจัว ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยน้ำเหมืองครับน้ำเหมืองมาทอยดินเหมือนลอกนาเฮ้ยแต่รถมันเร็วนะคุณผู้ชม รถมันเร็วดีนะ หมายถึงรถขุดเนี่ยเร็วนะครับผม ว่ากันไปว่ากันไป น้ำเหมืองอันนี้ไม่ได้อ้วนนะมัน เสื้อมันตัวใหญ่นะ ดึงมาครับดึงมา ดั้มเหมืองซานี่เจอกับรถขุด ซานี่หน่อยไปเลยนะครับผมหน่อยไปเลย เนี่ยโอเค โอ้โห พยายามขับให้เร็วที่สุดนะครับปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับคนขับครับผมนะซานี่ SY 2 500H นะครับผม 500H นะครับผมวันนี้นะครับผมปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับคนขับเลยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยอ้าวอันนี้มันเต็มแล้วนี่หว่า ปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับคนขับครับผมนะคุณผู้ชมครับนี่ ซันนี่ SY 500H ครับผม50 ตันครับตีไปเลยนะครับผม โดยประมาณแล้วกันนะครับ50 ตันโดยประมาณนะครับผม roller 9ตัว carrier 2ตัวนะครับกาดข้างละ2หรือ3กาดข้างละ2นะครับผม กุ้งกีใหญ่นะครับเร็วนะครับความเร็วจัดจ้านนะครับผม จัดจ้านในย่านนี้นะครับแต่ว่าความเร็วที่ทำได้ก็ขึ้นอยู่กับคนขับนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นอยู่กับโหมดที่ ใช้ด้วย นะครับผม คือถ้าเราจะขับรถเร็วๆอ่ะมันต้องแม่นนะคุณผู้ชมต้องฟึบฟับครั้งเดียวลงจึ๊บ นะครับผมครั้งเดียวต้องแม่นฟึบฟับฟึบฟับเลยนะครับเนี่ย ก็คือต้องแม่นนะครับ ต้องเอาง่ายๆคือต้องแบบว่าต้องมีประสบการณ์อ่ะคุณผู้ชม คือมันต้องแม่นนะครับถ้าจะขับได้เร็วๆนะคือผมลองแล้วคุณผู้ชม บางครั้งผมก็ทำได้บางครั้งผมก็ทำไม่ได้นะครับไอ้ขับเร็วๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับ จะขับเร็วก็ต้องโยก control เร็วแล้วก็ต้องแม่นนะครับผม ลองละโอ้ไหวปะเนี่ย โอ้โหมึงขึ้นแค่นี้มึงขึ้นไม่ไหวโอ้แล้วมึงจะทำเป็นรถเหมืองมาทำไม โอ้โหอย่าเกิดเป็นรถเหมืองแต่พี่เอ้ย เอ้ยบักห่ามึงเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ โอ้อย่าเกิดเป็นรถเหมืองเลยพี่เอ้ยถ้าจะอืดอาดยืดยากขนาดเนี้ย อันนี้ผมพูดจริงๆนะคุณผู้ชมมันอืดแบบ คือแบบ คือมันเกินไปแต่บางทีคือแบบบางทีนะพื้นแบบเอียงนิดเดียวเองนะอย่างเมื่อกี้น่ะถอยลงไปไม่มีอะไรเลยครับ รถวิ่งไม่ได้แล้ว โอ้โห ดำไปครับดำป้า ดำไปครับดำป้า โอเคมาอีกสักเที่ยวมา เที่ยวดิสักเที่ยวแล้วหรือว่าทางมันสูงเกินไปมันชันเกินไปหรือว่ายังไง ผมงงงานแล้วเนี่ยโอ้อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว เอาได้ไหมเอาเหยียบมึงเอาเหยียบเอาเหยียบเละไหมเอา แหม อย่างน้อยๆก็ทำมาให้แบบมันมีแรงสักหน่อยอันนี้แบบอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมเอามาเดี๋ยวลองดูอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับมาลองอีกสักเที่ยวหนึ่งเหมือนงาน <laughs> เหมือนงานลอกนาเลยอะเนาะ ลอกนาใส่ดำครับมา เอาแต่ไอเนี้ยมันขับดีนะคุณผู้ชม ผมมองว่ามันขับดีกว่าแคทว่ะ รู้สึกว่าชอบนะครับขับอะนะผม วืบเนี่ยเดี๋ยวมันต้องแม่นนะเวลาลงเวลายกอะไรแต่ต้องแม่นนะครับผม ถ้าจะขับให้เร็วนะ วืบ เพราะว่าทุกอย่างมันดันสุดเลยไง ทุกอย่างมันดันสุดเลยนะครับ ต้องแม่นต้องแม่นต้องเร็ว ว่าแต่ลงทำไมมันลงช้าจังวะ ทำไมมันลงช้าจังวะ ดูดิดันลงอย่างช้าเลยเนี่ย ลงช้าขึ้นช้าว่ะ เฮ้ยลงเร็วๆหน่อยดิ อะไรพี่วะเนี่ย แต่สวิงอะมันช้าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เหล็กทั้งคันครับผม เหล็กทั้งคันเอาไม่โดนอีก บุกี้ใหญ่ครับบุกี้ใหญ่ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย สลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้แหละดีไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยลึกเนาะ ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยลึกตรงไหนครับผม แต่ไอ้ฝั่งนู้นน่ะลึกนะครับผม แต่งานนี้ผมว่ามันมองว่ามันขุดมันกว่านะขุดดีอะนะผมขุดแบบขุดมันกว่านะครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูกัน ครับนี่โอ้โห ลองดูเที่ยวนี้เอาละโอ้โห มาดูว่ามันจะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่านะ ไป น่าจะไหวครับโอ้มันต้องมีแรงส่งครับอ๋อต้องมีแรงส่งนิดนึงถึงจะไหวโอ้แต่เกือบไปรอดเหมือนกันวะ
เกือบเป็นรอดครับผม
เกือบไปรอดเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเยอะอุ้ย ถ่ายครับต่อ ถอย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 ดำครับดำ ดำดำดำเลยดำเลย เฮ้ยวิดีโอหน้าต้องเอารถมาเขี่ยสักหน่อยแล้วนะ เป็นเทชั้น2เนาะ คุณผู้ชม เอาเฮ้ยหมุนกล้องดี เวลาหมดเวลาครับผม เวลาหมดเวลา นะครับผม บึ้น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 จะบึ้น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 ทำไมเนี่ย เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับแพ้โอ้โหพี่ทำอะไรได้แพ้ โอ้โหกราฟิกปี 2022 กราฟิกปี 2022 ไป